สวัสดีค่ะเลี้ยงลูกสบายสบายสไตล์เภสัชzeeมาอีกแล้วนะคะ วันนี้zeeมาตอบข้อสงสัยของคุณแม่ๆที่กำลังตั้งครรภ์และกำลังอยากกินน้ำมะพร้าวอยู่ค่ะว่ากินแล้วจะปลอดภัยสำหรับลูกในท้องไหมนะคะ แล้วลูกจะขาวไหมแล้วจะทำให้แท้งไหมความเชื่อหลายๆอย่างวันนี้zeeมีคำตอบมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ รีบๆมาฟังเร็วๆนะคะ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มาเมซี่ด้วยนะครับ
zeeเชื่อว่าคุณแม่ๆที่กำลังตั้งครรภ์ทั้งหลายนะคะ คงเคยได้ยินคำเตือนที่ว่าห้ามกินน้ำมะพร้าวระหว่างที่กำลังตั้งครรภ์นะ ซึ่งก็ทำให้คุณแม่ๆเนี่ยเกิดความกังวลใจรวมทั้งzeeก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันค่ะ ก็เลยทำให้ไม่กล้ากินน้ำมะพร้าวระหว่างที่กำลังตั้งครรภ์นะ zeeก็สรุปความเชื่อเกี่ยวกับน้ำมะพร้าวแบ่งออกมาเป็นสามข้อนะคะ ข้อแรกก็คือถ้าทานน้ำมะพร้าวแล้วเนี่ยอาจจะทำให้แท้งลูกได้ความจริงก็คือในน้ำมะพร้าวนะคะ จะมีปริมาณเอสโตรเจน ในปริมาณที่น้อยมากๆอยู่แล้วนะคะ ซึ่งในร่างกายของคุณแม่ระหว่างที่ตั้งครรภ์เนี่ยก็จะมีฮอร์โมนสองตัวคือเอสโตรเจนแล้วก็โปรเจสเตอโรนในร่างกายเนี่ยในปริมาณที่สูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นการดื่มน้ำมะพร้าวเนี่ย จะไม่มีผลต่อการบีบตัวของมดลูก เพราะฉะนั้นจะไม่ทำให้คุณแม่เกิดการแท้งแน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะเป็นความเชื่อข้อที่สองค่ะ ก็คือเมื่อคุณแม่ดื่มน้ำมะพร้าวระหว่างที่ตั้งครรภ์เนี่ยจะทำให้ลูกคลอดออกมาไม่มีไขนะ ซึ่งความจริงก็คือเวลาที่ทารกอยู่ในท้องของคุณแม่นะคะ เมื่ออายุครรภ์ได้ห้าเดือนเนี่ยก็จะมีการสร้างไขออกมาตามกลไกตามธรรมชาตินะ ซึ่งไขตัวนี้เนี่ยก็จะมีหน้าที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับทารกเอง แล้วก็ป้องกันเชื้อแบคทีเรียเนี่ยผ่านเข้าไปสู่ผิวหนังของทารกด้วยนะ แล้วก็ป้องกันการสูญเสียความร้อนค่ะ และนอกจากนี้เนี่ยไอตัวไข่เนี่ยก็จะทำให้ลูกคลอดออกมาผ่านทางช่องคลอดได้ง่ายขึ้นด้วยนะ ซึ่งปกติเนี่ยเมื่อทารกใกล้คลอดแล้วใกล้กำหนดตามอายุครรภ์ที่จะคลอดอะค่ะ ไข่พวกนี้มันจะค่อยๆลดน้อยลงเอง แต่ถ้าทารกคลอดก่อนกำหนดอะค่ะ ก็จะทำให้ไข่ตรงนี้เนี่ยมีปริมาณค่อนข้างเยอะค่ะส่วนการดื่มน้ำมะพร้าวนะคะ จริงๆแล้วในน้ำมะพร้าวเนี่ยมีทั้งไขมันที่อิ่มตัวแล้วก็ไม่อิ่มตัวนะ เพราะฉะนั้นการดื่มน้ำมะพร้าวเนี่ยจะทำให้ไข่เนี่ยมีสีขาวขึ้น แต่ไม่ได้มีผลในการลดปริมาณของไข่ของทารกเลยค่ะ ต่อไปเป็นความเชื่อข้อที่สามนะคะ เป็นความเชื่อข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือคุณแม่ที่ตั้งครรภ์แล้วดื่มน้ำมะพร้าวเนี่ยจะทำให้ลูกคลอดออกมามีผิวขาวค่ะ ซึ่งความจริงก็คือในน้ำมะพร้าวเนี่ยไม่ได้มีส่วนในการเปลี่ยนเม็ดสีผิวของลูกเลยนะคะ แต่สีผิวของทารกขึ้นอยู่กับพันธุกรรมของคุณพ่อคุณแม่อย่างเดียวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นความเชื่อสามข้อzeeก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณแม่ที่กำลังอยากกินน้ำมะพร้าวอยู่นะ ก็หากินได้ค่ะ เพราะฉะนั้นzeeก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์อ๋อขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะว่าเราควรจะเลือกน้ำมะพร้าวที่สดสะอาดแล้วก็ไม่ตั้งทิ้งไว้คือเฉาะแล้วก็กินรับประทานเลยอะค่ะไม่ตั้งทิ้งไว้แล้วก็ถ้าจะกินน้ำผลไม้ปั่นน้ำมะพร้าวปั่นก็เลือกร้านที่สะอาดนิดนึงนะคะzeeก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่ทุกๆคนเลยนะยังไงzeeก็ฝากกดกด subscribe กดกระดิ่งเมื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้zeeมีสติ๊กเกอร์ไลน์แล้วนะคะยังไงก็ดาวน์โหลดมาพูดคุยกันได้และอีกช่องทางหนึ่งที่ติดต่อzeeได้ก็จะเป็น Facebook นะคะ Facebook Page ชื่อเดียวกับช่องนี้เลยนะยังไงก็ขอบคุณที่รับชมค่ะบ๊ายบายค่ะ